اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه المهتدين المتمسكين بالدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. พี่น้องครอบครัวนะฮ์ฎอตุลอิสลาห์ที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ ก่อนจะนำเสนอคุตบะห์ในวันนี้ ผมมีคำถามที่อยากถามทุกท่าน ให้ท่านใช้หัวใจของท่านตอบ โดยไม่ต้องเปล่งเป็นวาจาออกมาว่า สรุปแล้ว เราคือพลพรรคของอัลลอฮ์ หรือเราคือพลพรรคของชัยฏอน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โองการหนึ่งว่าอินนัชชัยฏอนะละกุมอะดู ฟัตตะคิดูฮูอะดูวะ ซอดะกัลลอฮุลอะซีม ใจความโดยสรุปจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโองการนี้ อัลลอฮ์ได้ทรงเน้นย้ำได้ทรงบอกกับเราว่าแท้ที่จริงแล้วนั้นมารร้ายหรือชัยฏอนนั้นมันคือศัตรู พวกท่านทั้งหลายจงนับว่ามันเป็นศัตรูของพวกท่าน จากนัยยะแห่งโองการพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโองการนี้ เราจะเห็นได้ว่าพระองค์ทรงบอกเป็นประโยคบอกเล่าก่อน นั่นก็หมายถึงชัยฏอนเป็นศัตรูนะ แล้วพระองค์ก็ได้เน้นย้ำกับเราในประโยคที่สองว่า และพวกท่านจงนับว่ามันคือศัตรู กับคำถามข้างต้น ที่ผมขออนุญาตเรียนถามทุกท่าน ให้ท่านได้ใช้หัวใจท่านตอบ ว่าที่สุดแล้วเราคือพลพรรคของอัลลอฮ์ เราคือพลพรรคของชัยฏอน มันมีอยู่เพียงสองจำพวกนี้เท่านั้น ไม่ใช่คนของอัลลอฮ์ก็จะเป็นคนของมารร้าย ท่านที่เคารพครับวินาทีนี้ที่เรากำลังอาศัยกันอยู่ใช้ชีวิตกันอยู่ใช้ลมหายใจกันอยู่เดินกันอยู่นั่งกันอยู่แน่นอนเราอยู่กันในเดือนที่ทรงเกียรติที่สุดนั่นก็คือเดือนซุลฮิจญะห์ หลายคนมีคำถามว่าตกลงแล้วเดือนใดมีความประเสริฐมากกว่ากัน ระหว่างเดือนซุลฮิจญะห์และเดือนรอมฎอน พระบรมมหาศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทรงกล่าวไว้ในหะดีษหนึ่งว่า อินนะซัยยิดัชชูฮูรรอมฎอน วะอะซอมุฮาซุลฮิจญะห์เอากามากอล ท่านนบีได้กล่าวว่าเดือนที่เป็นประมุขของเดือนทั้งสิบสองเดือนนั้นคือเดือนรอมฎอน ส่วนเดือนที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาสิบสองเดือนนั่นก็คือเดือนซุลฮิจญะห์ ส่วนหนึ่งจากเหตุผลว่าทำไมเดือนซุลฮิจญะห์มีความประเสริฐมากกว่ามีความยิ่งใหญ่มากกว่าเดือนอื่นๆนั่นก็เพราะ เราจะสังเกตได้ว่า ในอิบาดัตหลักสี่อิบาดัต ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอดการจ่ายซะกาตรวมไปจวบจนกระทั่งถึงการประกอบพิธีฮัจญ์ มีอยู่ครบในเดือนซุลฮิจญะห์ เป็นวัฒนธรรมของคนไทยที่ส่วนใหญ่ จะคำนวณซะกาตกันในเดือนรอมฎอน เพราะเรายึดหะดีษที่ท่านนบีกล่าวว่าอัฟดอลุศอดะกอซอดะกอตุนฟีรอมฎอน การทำการบริจาคที่ประเสริฐที่สุดนั้นคือการบริจาคในเดือนรอมฎอนแต่เราลืมคิดไปนิดนึงว่าเดือนที่เป็นเดือนท้ายปีจริงๆของปฏิทินอาหรับนั่นก็คือเดือนซุลฮิจญะห์ ชาวอาหรับส่วนใหญ่จึงนับเดือนซุลฮิจญะห์เป็นเดือนเป็นเดือนแห่งการคำนวณซะกาตประจำปี ดังนั้นเมื่อพูดถึงตรงนี้สิ่งที่ต้องการให้ท่านได้เล็งเห็นได้มองเห็นในหะดีษข้างต้น นั่นก็คือเดือนซุลฮิจญะห์เป็นเดือนที่มีการละหมาดห้าเวลาเหมือนทุกเดือน เดือนซุลฮิจญะห์เป็นเดือนที่มีการจ่ายซะกาตรอบปี เดือนซุลฮิจญะห์เป็นเดือนที่มีสุนัตให้เราทำการถือศีลอดโดยเฉพาะในวันอาราฟะห์ และเดือนซุลฮิจญะห์เป็นเพียงเดือนเดียวในปฏิทินอาหรับ ที่ใครก็ตามที่จะประกอบฮัจญ์ จำเป็นจะต้องประกอบในเดือนนี้เท่านั้น จะไปประกอบในเดือนมุฮัรรอมไม่ได้จะไปประกอบในเดือนรอมฎอนก็ไม่ได้ มันจึงคือเดือนซุลฮิจญะห์เป็นเดือนที่เป็นขาใหญ่ประจำปีของเดือนแต่ละเดือนทั้งสิบสองเดือนท่านที่เคารพ เมื่อวันวานที่ผ่านมา มันคือพฤหัสค่ำลงอิสลามนับกลางคืนก่อนกลางวัน ผมถามท่านในประโยคแรกว่าตกลงเราเลือกข้างไหนข้างอัลลอฮ์หรือข้างอิบลิส เมื่อวันวานที่ผ่านมาเป็นค่ำคืนวันศุกร์ เมื่อวันวานที่ผ่านมาเป็นค่ำคืนของวันอาราฟะห์ เมื่อวันวานที่ผ่านมาเป็นค่ำคืน ของเดือนในซุลฮิจญะห์ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ปรากฏว่ามัสยิดของเรา มีผู้มาละหมาดญะมาอะห์รวมทั้งหมด สิบเจ็ดคนเท่านั้น ตกใจไปด้วยกันเถอะครับถ้าหากว่าคำตอบของท่าน มันคือเป็นพลพรรคของอัลลอฮ์ แล้วเหตุใดกันเล่าสถานที่ที่มีชื่อว่ามัสยิด มัสยิดนั้นเป็นอิเซมการเป็นคำนามที่บ่งบอกถึงสถานที่มาจากคำกริยาที่มีมีคำว่าซาจาดะที่แปลว่าสุญูดหรือก้มกราบ มัสยิดคือสถานที่ก้มกราบต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซาจิดคือผู้ที่ทำการสุญูด แต่วันนี้การละหมาดญะมาอะห์ เป็นสำคัญยิ่งสำหรับการละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด ซึ่งคือฟัรดูกิฟายะเตน คือภารกิจมหาชนที่จะต้องมีคนเข้ามารับผิดรับชอบ กลับเหลือคนไม่มากแล้ว เราบอกกับอัลลอฮ์เราบอกกับตัวเองเราตอบคำถามเมื่อสักครู่ ว่าเราคือพลพรรคของพระองค์ แต่สิ่งที่เรากำลังกระทำมันสวนทางกันกับสิ่งที่เราได้ตอบเมื่อสักครู่ มัสยิดคือสถานที่ที่เรามีเอาไว้เพื่อสุญูดต่ออัลลอฮ์ เมื่อวานนี้ท่านอิหมัมนำละหมาดทั้งมักริบและอิชา ทำการอ่านซูเราะห์กะฟี มีผู้นั่งอ่านรวมกันทั้งหมดสิบเอ็ดชีวิต อีกห้าท่านอาจจะติดภารกิจ ผมถามเพื่อต้องการให้ทุกท่านตอบว่าแล้วท่านอยู่ที่ไหน ถ้าคำตอบของท่านคือติดภารกิจ ถ้าคำตอบของท่านคือไม่ว่าง ถ้าคำตอบของท่าน คือทำที่บ้านก็ได้ แล้วถ้าอีกสิบห้าคนสิบเจ็ดคนที่นั่งกันอยู่เมื่อคืนนี้ตอบแบบนั้นบ้างฟัรดูกิฟายะในชุมชนใครจะรับผิดชอบ ท่านที่เคารพหลักธรรมคำสอนของศาสนามีห้าฮุกม มีฟัรดูมีสุนัตมีฮารอมมีมักรอมีมุบาห์ ในฟัรดูแบ่งออกเป็นสองถ้าเกี่ยวข้องกับผู้กระทำมีฟัรดูไอนินกับฟัรดูกิฟายะติน หรือฟัรดูอีนกับฟัรดูกิฟายะ ฟัรดูอีนทุกคนจำเป็นต้องละหมาดห้าเวลาจะละหมาดญะมาอะห์หรือเป็นละหมาดมุนฟาริดก็คือละหมาดเพียงคนเดียว นั่นคือฟัรดูที่ท่านต้องกระทำ แต่ฟัรดูกิฟายะประจำชุมชนจำเป็นต้องมีญะมาอะห์ในทุกวักตู ใครจะเป็นผู้รับผิดรับชอบกับเรื่องนี้ถ้าไม่ใช่พวกเรา เราท่านเพียงคนเดียว ท่านสองคนสามคนมารับผิดชอบญะมาอะห์คนทั้งชุมชนรอดกันหมด ในทางตรงกันข้ามหากไม่มีผู้รับผิดรับชอบในเรื่องนี้มันจะตกถลายหล่นลงนรกกันหมด ท่านที่เคารพนี่คือวันอาราฟะห์ เป็นวันแห่งการรู้แจ้งเห็นจริง เป็นวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับพระบัญญัติจากอัลลอฮ์ ว่าอัลยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนา ใจความโดยสรุปจากอัลกุรอานโองการนี้ก็คือวันนี้ อัลลอฮ์กล่าวว่าวันนี้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่ผ่านมาซึ่งตรงกันกับวันนี้จริงๆก็คือวันอาราฟะห์ อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าเราได้ทำให้ศาสนาสมบูรณ์แล้ว ศาสนาของอัลลอฮ์สมบูรณ์แล้วละหมาดประจำวันห้าเวลาสมบูรณ์แล้วไม่มีเวลาที่หกเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้ว การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนมีเพียงเดือนเดียวเท่านั้นที่เป็นวาญิบไม่เพิ่มเดือนใดอีกแล้ว การจ่ายซะกาตทานวาญิบปีละหนึ่งครั้งไม่เพิ่มเป็นครึ่งปีครั้งไม่มีแล้ว ท่านที่เคารพศาสนาสมบูรณ์แล้ว และอัลลอฮ์ได้กล่าวต่อว่าวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตี และในขณะเดียวกัน เนียมัตนั่นก็คือความผาสุก ความโปรดปรานพระองค์ก็ได้มอบให้กับพวกเราแล้ว ตาท่านที่มองเห็นหูท่านที่ได้ยินเท้าที่ท่านยังก้าวเดินไปไหนมาไหนได้มือที่ท่านยังใช้หยิบจับสิ่งต่างๆที่ท่านต้องการ อาหารที่ท่านบริโภคน้ำที่ท่านดื่ม ลมหายใจที่ท่านสูดเข้า ทั้งหมดคือเนียมัตอัลลอฮ์ให้เรามาสมบูรณ์แล้ว คำถามต่อมาที่จะเกิดขึ้นก็คือ เราได้บริโภคเนียมัตของอัลลอฮ์ไปในทางตออัตหรือไปในทางมะซียัตวันนี้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่ผ่านมาอัลลอฮ์ได้กล่าวในประโยคสุดท้ายว่า วะรอตีตุละกุมุลอิสลามมาดีนะ และข้ายินดี ที่จะมอบศาสนาอิสลามนั้นให้เป็นศาสนาของพวกเจ้า อัลลอฮ์ยินดีหยิบยื่นอิสลามนั่นก็คือรุกลอิสลามทั้งห้าประการนั่นก็คือรุกลอีหม่านทั้งหกประการ หยิบยื่นให้กับเรา แล้วเราเมินเฉยในสิ่งนั้นการนั้นหรือท่านที่เคารพไม่สายหรอกที่เราจะใช้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นเราจะใช้วันนี้เป็นวันรีสตาร์ทใหม่เราจะใช้วันนี้เป็นวันโละสิ่งที่ไม่ดีให้มันหมดไปจากเราไม่ว่าท่านจะถือศีลอดวันนี้หรือไม่ไม่สำคัญ ขอเพียงวันนี้ให้ท่านได้ตระหนักว่าวันนี้คือวันอาราฟะห์วันนี้คือวันประกาศแห่งชัยชนะของอิสลามวันนี้คือวันที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าไม่เพิ่มแล้วในเรื่องศาสนาวันนี้เป็นวันที่อัลลอฮ์ได้ประกาศว่าความผาสุกเนี่ยมัดฉันจะทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดแล้วอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มเนี่ยมัดนี้ต่อไปเรื่อยๆและวันนี้เป็นวันที่อัลลอฮ์ได้หยิบยื่นอิสลามอันสง่างามให้อยู่ในมือของทุกท่าน ได้โปรดช่วยรักษากันเอาไว้วันนี้เป็นวันที่ชัยฏอนมันตกต่ำที่สุดสุดท้ายนี้ผมอยากมอบหะดีษบทนี้เพื่อเป็นคำสอนให้กับตัวผมและเป็นคำสอนให้กับทุกท่านเนื่องในวัน อารอฟะห์วันนี้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่ามารุอิยะชัยฏอนุเยามันฮุวฟีอัสกอรุวะลาอัดฮารุวะลาอะฮกอรุวะลาอักยะซุมินฮุฟีเยามิอารอฟะห์ ท่านนบีได้กล่าวว่าฉันไม่เคยเห็นเลย ว่าชัยฏอนหรือมารร้ายมันจะตกต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดินตัวเล็กและมันจะมีความกังวลมันจะมีความโมโหได้เท่ากับวันอาราฟะห์ ได้รับคำอธิบายขยายความจากท่านนบีว่าเพราะวันอาราฟะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงอภัยโทษให้กับบ่าวที่สำนึกว่าวันนี้คือวันอาราฟะห์หากทำดีไม่ได้หากไม่สามารถช่วยให้ผู้อื่นได้พบกับคุณงามความดีหะดีษบทสุดท้ายอินนะฮาซายามุนมันมาละกะฟีฮิซัมอะฮูวะบาซอรอฮู วะลิซานะฮู กูฟีรอลาฮู ท่านนบีได้กล่าวว่าในวันนี้วันอาราฟะห์ ใครก็ตามที่สามารถ ไม่ได้ทำดีเพียงแค่ยับยั้ง ยับยั้งมือของเขา ไม่ให้ไปกระทำในสิ่งที่ไม่ดียับยั้งหูของเขาไม่ให้ฟังในสิ่งที่ไม่ถูกต้องยับยั้งตาของเขาไม่ให้มองในสิ่งที่ฮารามยับยั้งปากหรือลิ้นของเขาไม่ให้พูดในสิ่งที่ไม่ดีแค่ไม่ทำ กูฟีรอละฮูเขาจะได้รับการอภัยบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين อัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอะนาอะดาอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลดะอามินัมมุตมะอินนะวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาอัรฮัมัรรอฮิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตวะกีนาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนวะเอาฟูบิอะฮดิลลาฮิอิซาอาฮัดตุมวะลาตันกุตุลอัยมานะบะดะตาวกีดิฮาวะกัดญะอัลตุมุลลอฮะอะลัยกุมกะฟีลาอินนัลลอฮะยะละมุมาตัฟอะลูนฟัซกุรุลลอฮะลอะซีมะยัซกุรกุมวัชกุรูอะลานิอามิฮิยะซิดกุมวัลลอฮุยะละมุมาตัซิฟูน